สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่2รายงานตัวในนิยายเสียงเรื่องยอดรักดวงใจซาตาน พร้อมหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ หลังจากที่ชายหนุ่มซิบาโดนมรกตแฟนสาวปฏิเสธการแต่งงาน ไม่ใช่สิ เธอยังไม่ได้ปฏิเสธ แต่ขอเวลาปรึกษาพ่อและแม่ของหล่อนก่อนสำหรับเขาหมายความว่าหญิงสาวไม่ได้คิดอะไรกับเขามาตั้งแต่แรก 1,000,000%แต่ทำไมตลอดระยะเวลา5 ปีที่คบกันมา เธอถึงไม่เคยปฏิเสธความรัก ความหวังดีจากเขาเลย อันนี้ต่างหากล่ะที่เขาจะต้องหาคำตอบ และนับตั้งแต่วันนั้นมา หญิงสาวก็มักจะปฏิเสธเขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะชวนเธอไปไหน อย่างเช่นในวันนี้ เขากดโทรศัพท์โทรหาหญิงสาว 9 วันนี้วันหยุดไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะกันนะ เดี๋ยวพี่ไปรับนะ พี่สิคะ วันนี้ก้าวต้องออกไปธุระกับคุณพ่อค่ะ คงออกไปกับพี่ไม่ได้ ขอโทษนะคะ และเช่นเดิม เขาก็ถูกปฏิเสธเหมือนเดิม นี่เขาทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า สาวเจ้าถึงปฏิเสธเขาเช่นนี้ ถึงตอนนี้เขาก็รู้สึกเฉยๆกับมันเสียแล้ว เมื่อหญิงสาวมักจะปฏิเสธเขาบ่อยครั้ง จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว แต่เขาก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไม และก่อนที่เขาจะฟุ้งซ่านมากไปกว่านี้ เขาเลยขับรถตรงไปยังสวนสาธารณะเพื่อออกกำลังกาย หวังว่าเมื่ออยู่ท่ามกลางเมฆไม้นานาพันธุ์ พื้นหญ้าที่เขียวขจี ดอกไม้หลากหลายสีสัน จะช่วยบำบัดหัวใจที่บอบช้ำของเขาได้บ้าง สวนสาธารณะเลตนา เปรียบเสมือนปอดใหญ่อยู่ใจกลางกรุงปราก อากาศดีและเหมาะกับการออกกำลังกาย และการบริหารสายตา ชายหนุ่มแอบมองสาวๆที่นุ่งสั้นมาออกกำลังกาย อากาศดีจัง วิวสวยด้วย เสียงระบายลมหายใจเบาๆ สงสัยต้องมาออกกำลังกายที่นี่ทุกวันเสียแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่เขามาที่สวนสาธารณะแห่งนี้คนเดียว ชายหนุ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ดีที่ไม่ต้องมาคอยห่วงใยว่าอีกคนจะเป็นเช่นไร ชายหนุ่มสะบัดความคิดแปลกๆออกจากหัวสมองของเขา แล้วค่อยๆวิ่งเหยาะๆตามบั้นท้ายหญิงสาวสองคนที่วิ่งนำหน้าเขา เขามาที่นี่เพื่อมาออกกำลังกายเท่านั้น เมื่อคิดได้เช่นนั้น ชายหนุ่มก็เริ่มสปีดวิ่งเร็วขึ้น จนครบ3รอบสวนสาธารณะแห่งนี้ เรียกว่าได้เหงื่อเป็นอย่างดีทีเดียวเชียว เขารู้สึกผ่อนคลายสมองโล่งขึ้นมาทันที ชายหนุ่มค่อยๆผ่อนแรงแล้วเดินกลับมาที่ลานจอดรถ และเมื่อเขาเดินมาถึงที่รถของเขาชายหนุ่มได้ยินเสียงเจื้อแจ้วที่เขาจำได้ดีว่าเป็นเสียงของหญิงสาวใบหน้าสวยหมดจดคนนั้นชายหนุ่มมองไปรอบๆเพื่อหาแหล่งที่มาของเสียงและแล้วเขาก็ไปสะดุดที่มาของเสียงอยู่ในสวนสาธารณะที่ใกล้กับที่จอดรถของเขานั่นเองชายหนุ่มตัดสินใจเดินตรงเข้าไปหาภาพที่เขาเห็นก็คือมีหญิงสาวนั่งล้อมกลุ่มกันโดยมีหญิงสาวใบหน้าหวานนั้นนั่งลงตรงกลางดูเหมือนว่าเธอกำลังอธิบายอะไรบางอย่างให้แก่เด็กสาวพวกนั้นใช่ใช่ใช่จริงๆด้วยแม่ตัวดีชายหนุ่มอุทานในใจ ชายหนุ่มรีบเดินจ้ำอ้าวเข้าไปใกล้วงสนทนาของสาวๆทันที เขาสังเกตเห็นว่าหญิงสาวมีสีหน้าที่เคร่งเครียดและเธอกำลังซีเรียสกับอะไรบางอย่าง และเมื่อเธอเห็นชายหนุ่มกำลังเดินเข้ามา หญิงสาวรีบลุกขึ้นยืนพร้อมทั้งชี้หน้าเขาคุณมาทำอะไรแถวนี้ หญิงสาวยืนขึ้นและเท้าสะเอวมองค้อนพร้อมทั้งส่งสายตายั่วยุอารมณ์ชายหนุ่ม ทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้นี่มันสวนสาธารณะเขามีไว้ออกกำลังกาย แต่นี่พวกเธอมาทำอะไรกัน ชายหนุ่มย้อนถามเธอ ขายแต่กลางคืนไม่พอกินหรือไงถึงขนาดต้องเปิดขายกลางวันด้วยกลางสวนสาธารณะอย่างนี้นี่เลยหรือ ขายอะไรคะขายอะไรกันนี่คุณกำลังพูดเรื่องอะไร หญิงสาวถกแขนเสื้อขึ้นเหมือนจะเอาเรื่องและต้องการคำตอบพูดให้ดีๆนะขายของคุณมันหมายความว่ายังไง อ้าว ก็ขายปกติ อะไรล่ะที่คุณขายตอนกลางคืนนะ หรือว่ากลางคืนมันมองไม่เห็นหน้าเลยโกงราคาไม่ได้ท่าทางที่ชายหนุ่มยืนคุยกับเธอมันน่าจะเอาหมัดยัดปากโดยว่าเขากระดิกปลายเท้าแล้วยืนยิ้มมุมปากอย่างเย้ยหยันเปรมิกาเหลืออดในท่าทีของชายหนุ่มเธอรีบปรีเข้าไปประชิดตัวเขาแล้วเอามือน้อยๆของเธอจับคอเสื้อยืดคอวีสีขาวแขนสั้นหญิงสาวออกแรงดึงทึงเต็มเหนียวจนคนตัวโตโน้มหน้าเกือบจะประชิดหน้าของเธอคุณกำลังคิดว่าพวกฉันทำอะไรกันเปรมิกากัดปากพยายามกลั้นอารมณ์อ้าวก็ขายไงล่ะใช่ขายคุณย้ำคำว่าขาย2 ครั้งแล้วนะคะฉันอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าพวกฉันขายเนี่ยมันเป็นหนักอวัยวะส่วนไหนของคุณไม่ทราบเปรมิกาพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำจนชายหนุ่มหน้าเจือนไปเลยทีเดียวก็ดีถ้าคุณขายจริงๆงั้นวันนี้ทั้งวันผมเหมาคุณแล้วกันเพราะผมกำลังต้องการอยู่พอดีชายหนุ่มชี้มือมาที่หน้าอกของเธอแล้วทำตาหวานกรุ้มกริ่มใส่เธอเปรมิกายิ้มมุมปากแล้วเบะปากใส่ชายหนุ่มทันทีอย่างคุณ หญิงสาวเดินบนรอบตัวของชายหนุ่มหนึ่งรอบแล้วหยุดตรงหน้าเขาพร้อมทั้งเผชิญหน้าหวานสวยของเธอต่อหน้าเขาชนิดที่เรียกว่าปลายจมูกเกือบชนปลายจมูกหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวเชียวแล้วพูดต่อไปว่าอย่างคุณฉันไม่ขายถ้าฉันไม่ได้เงินมากพอและต้องมากกว่าคราวที่แล้วที่คุณเสนอมาถ้าไม่มีก็ไปซะเสียเวลาทำมาหากินของฉันพูดจบเปรมิกาก็หันหลังแล้วเดินเข้าไปในกลุ่มของพวกผู้หญิงเหล่านั้นแม้พี่เปรมเป็นหนูนะหนูไปแล้วนะคะพี่ดูสิหล่อล่ำซะขนาดนั้นเสียอย่างเดียวเลี้ยงหมาไว้ในปากเยอะไปหน่อยหญิงสาวผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นพวกผู้หญิงเหล่านั้นก็หันมามองชายหนุ่มเป็นตาเดียวกันจนเขาต้องเดินกลับมาที่รถของตัวเองบ้าจริงยีตัวแสบเขาบ่นพึมพำแล้วก็ขับรถออกจากสวนสาธารณะนั้นตรงดิ่งกลับคฤหาสน์ในระหว่างที่เขาอาบน้ำชำระร่างกาย เขาก็เฝ้าแต่ครุ่นคิดถึงอากัปกิริยาของหญิงสาวใบหน้าหวานที่เขาเพิ่งจากมายังไม่ถึงชั่วโมงเธอมีดีอะไรนะทำไมเขาถึงสลัดเธอออกจากความคิดไม่ได้สักทียิ่งเวลาที่เขาเห็นเธอชายหนุ่มอยากที่จะเข้าไปวุ่นวายกับเธอเพื่อให้เธอว้าวุ่นแค่เห็นเธอเดือดดาลต่อปากต่อคำกับเขาใจของเขาก็รู้สึกพอใจและมีความสุขเขาเป็นอะไรกันนะหรืออาจจะเป็นเพราะมีบางอย่างที่กำลังเดินทางเข้ามาอย่างไม่ได้ตั้งใจเมื่อชายหนุ่มจัดการกับตัวเองเรียบร้อยแล้วเขาก็รีบโทรหาคำรณเพื่อต้องการทราบว่าติดต่อกับวิศวกรคนใหม่ได้หรือยังคุณคำรณตกลงว่าตามไปถึงไหนแล้ววิศวกรคนใหม่จะเข้ามารายงานตัววันไหนเมื่อไหร่ชายหนุ่มตะคอกกรอกปลายเสียงเข้ม ท่านประธานครับท่านประธานคำรณตอบรับอย่างไม่เต็มเสียงนักประธานหนุ่มตัดสายทิ้งทันทีเพื่อแสดงให้ปลายสายรู้ว่าเขากำลังโกรธจัด เช้าวันต่อมาเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นแต่เช้าตรู่ชายหนุ่มมองดูเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยเลยสักนิดเดียวเขาปล่อยให้มันดังอยู่อย่างนั้นและเข้าห้องน้ำเพื่อชำระร่างกายเตรียมตัวออกไปทำงานและเมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำปรากฏว่าโทรศัพท์ของเขาก็ยังมีเสียงเรียกเข้าเบอร์เดิมเรียกเข้ามาอยู่ชายหนุ่มตัดสินใจรับสายสวัสดีครับผมศิวา ชายหนุ่มพูดพลาง เอนตัวพนักพิงเก้าอี้ในห้องนอน สวัสดีค่ะ ท่านประธาน ดิฉันเปรมิกานาคิน ขอรายงานตัวค่ะ ต้องขอประทานโทษนะคะ ที่ไม่ได้เข้าไปรายงานตัว ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ พอดีว่าดิฉันติดธุระนิดหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าดิฉันเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว ดิฉันจะเข้าไปรายงานตัวนะคะ วันนี้ขอรายงานตัวตามสายก่อนนะคะ หวังว่าท่านประธานจะกรุณา ปลายสายเจ้ยแจ้วรายงานตัวมา แต่คนรับสายหาได้สบอารมณ์ไม่ นี่คุณ มันเลยเวลารายงานตัวมาแล้ว1 สัปดาห์ คุณจะมารายงานตัวตามสายอย่างนี้ไม่ได้ แต่ดิฉัน ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ชายหนุ่มกรอกเสียงตามสายเสียงดังลั่น เหลาะแหละ ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่เป็นมืออาชีพ ได้มาอย่างไร รางวัลวิศวกรดีเด่นแห่งปี คุณจะต้องมารายงานตัวกับผมวันพรุ่งนี้ ไม่อย่างนั้นผมจะยกเลิกสัญญาจ้าง พร้อมทั้งคุณจะต้องจ่ายค่าเสียหายสำหรับโครงการของผมทั้งหมด ที่เป็นเพราะคุณทำให้โครงการล่าช้า ปลายสายถึงกับอึ้งด้วยไม้เด็ดที่ท่านประธานยืนยันอย่างหนักแน่น ให้เข้ามารายงานตัวในวันพรุ่งนี้เช้า ค่ะ ท่านประธาน ชายหนุ่มยิ้มอย่างดีใจ เจอตัวเสียที คนไม่มีความรับผิดชอบ ชายหนุ่มบ่นพึมพำแล้วจัดการแต่งตัวเพื่อไปทำงาน เขาหยิบเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวเรียบเข้ามาสวมใส่ แล้วสวมทับด้วยเสื้อสูทหรู ชายหนุ่มสำรวจตัวเองผ่านกระจกบานใหญ่อีกครั้ง แล้วเดินออกจากห้องไป ตามมาดของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตัวยง และเมื่อเขามาถึงบริษัท ท่านประธานครับ คำรุณรีบเข้ามารายงานว่าเขาสามารถติดต่อกับวิศวกรคนใหม่ได้แล้ว และเธอบอกว่าจะมารายงานตัวในอาทิตย์หน้าครับ เหรอ แต่ผมว่าผมต้องการให้เธอมารายงานตัวในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าเอาละเอาละคุณคำรณ ผมได้คุยกับเธอเรียบร้อยแล้ว ผมให้เขามารายงานตัวในวันพรุ่งนี้เช้า ถ้าเขายังเบี้ยวไม่มารายงานตัวอีก ผมจะยกเลิกสัญญาจ้าง และเรียกร้องค่าเสียหายทดแทน คุณคำรณ คอยดูนะว่าถ้าเธอมารายงานตัวกับผม ผมจะเล่นงานให้หนัก ชนิดจัดหนักจัดเต็ม แล้วเขาจะต้องลืมผมไม่ลงไปตลอดชีวิตของเขาเลย ว่าอย่ามาล้อเล่นกับศิวาศิวาลัย ท่านประธานครับ เบาๆหน่อยนะครับ ฟังจากน้ำเสียงของเธอแล้ว ดูน่ารัก น่าทนุถนอมนะครับ ท่านประธาน เบาๆมือหน่อยนะครับ หลังจากที่เลิกงาน ชายหนุ่มก็มาที่คลับเพื่อออกกำลังกาย ซึ่งคลับแห่งนี้เขาก็เป็นลูกค้า VIP และเมื่อเขามาถึงพนักงานต้อนรับสาวๆต่างก็กรีดกรายดีดาดีใจเพราะว่าในวันนี้เขามาคนเดียวโดยไร้เงาของมรกต ดังนั้นเขาเลยเป็นที่จับตามองของสาวๆเป็นพิเศษ สักครู่ผู้จัดการของคลับก็เข้ามาคุยกับเขา คุณศิวาครับพอดีว่าวันนี้ห้องประจำของคุณยังไม่ว่างนะครับ มีลูกค้าใช้อยู่เดี๋ยวทางเราจะจัดห้องพิเศษให้ใหม่นะครับ ผู้จัดการคลับรายงานอย่างสุภาพ อีกนานไหมกว่าจะหมดเวลา สำหรับห้องนั้นอีก20นาทีครับอ๋อไม่เป็นไร ผมรอได้ เดี๋ยวคนที่ใช้ห้องนั้นหมดเวลาเมื่อไหร่คุณช่วยมาบอกผมหน่อยก็แล้วกัน ผมจะหาอย่างอื่นทำไปก่อนครับขอบคุณมากครับ ผู้จัดการคลับโค้งคำนับอย่างสุภาพและกล่าวขอบคุณแล้วเดินจากไป พนักงานทุกคนต่างตกใจในท่าทีของเขาเพราะปกติแล้วคนอย่างศิวาหากอยากได้อะไรอยากใช้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนั้นแต่ครั้งนี้ชายหนุ่มกลับมาแปลกทำให้พนักงานหลายคนคาดเดาได้ยากว่าเขารู้สึกอย่างไรศิวาใช้เวลาในระหว่างรอโดยการเดินดูรอบๆคลับส่วนต่างๆที่เขาไม่เคยเดินมาทางนี้เลยเสียงตีลูกสควอตเป็นจังหวะกระทบฝาผนังและจบลงด้วยเสียงตีของลูกสุดท้ายลงกับพื้นประตูห้องก็ค่อยๆเปิดออกชายหนุ่มและหญิงสาวประจันหน้ากันสร้างความตกใจอย่างมหาศาลให้กับคนทั้งคู่นี่เธอคุณ ต่างคนต่างก็ชี้หน้ากันนี่คุณคุณตามฉันมาจนถึงคลับนี้เลยหรือคนโรคจิตหื่นกามหญิงสาวพูดเสียงดังลั่นเปล่าผมไม่ได้ตามคุณมา ผมมาออกกำลังกายที่นี่ต่างหากล่ะชายหนุ่มเริ่มสังเกตและมองมายังหญิงสาวตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าด้วยสายตาที่ยียวนกวนประสาทไอ้ลามกจ้องฉันทำไมถ้าอยากก็ไปที่อื่นจ้องฉันอยู่ได้ อ้าวคุณยังไม่หมดเวลาเลยคุณออกมาทำไมล่ะเล่นต่อสิผมรอได้เปรมิกาเลยกลับเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้งแล้วหันมาแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เขาแต่ชายหนุ่มก็ยังมองมาที่เธอแล้วส่งยิ้มหวานให้แท้ที่จริงแล้วที่เปรมิกาออกมาข้างนอกเพราะเธอรู้สึกว่าเธอจะหน้ามืดเลยกะว่าจะเลิกเล่นแล้วกลับบ้านแต่พอมาเจอหน้าชายหนุ่มที่ยียวนกวนประสาททำให้เธออารมณ์เสียและกลับเข้าไปในห้องนั้นอีกเธอตีลูกสควอตอย่างไม่ยั้งสักครู่ร่างของหญิงสาวก็ค่อยๆทรุดลงกับพื้นชายหนุ่มเห็นดังนั้นรีบไปบอกพนักงานมาเปิดประตูห้องและเมื่อประตูเปิดออกชายหนุ่มก็ปรีเข้าไปอุ้มร่างของหญิงสาวทันทีตรงดิ่งไปยังห้องปฐมพยาบาลของคลับ เมื่อมาถึงก็มีคุณหมอของคลับคอยดูแลแต่ก็มีชายหนุ่มที่คอยยืนอยู่ข้างๆเตียงไม่ยอมห่างไปไหน สักครู่หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้น ภาพเบื้องหน้าที่เธอเห็นเป็นใบหน้าของชายหนุ่มนั่นเอง หญิงสาวตะโกนออกมาเสียงดังลั่น นี่คุณ คุณ หยุด คนนะไม่ใช่ผี ชายหนุ่มตะโกนออกไป พร้อมทั้งเขย่าร่างบาง ฉันจะกลับบ้าน คุณครับ นอนพักสักครู่นะครับ รู้สึกดีขึ้นแล้วค่อยกลับ คุณหมอเอ่ยขึ้น หญิงสาวหันไปกล่าวขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ คนที่คุณควรจะขอบคุณ น่าจะเป็นคุณศิวามากกว่านะครับ เพราะว่าคุณศิวาผ่านไปเห็นพอดี ตอนที่คุณเป็นลม แล้วช่วยเอาไว้ได้ทัน หญิงสาวหันไปมองหน้าชายหนุ่ม เขายังคงทำหน้ายียวนกวนประสาทเธอไม่เลิก หญิงสาวพยายามลุกขึ้นจากเตียงอย่างยากลำบาก ชายหนุ่มรีบเข้าไปประคอง แม้มีแรงแค่นี้ทำเป็นเก่ง คุณหมอไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งคุณผู้หญิงที่บ้านเองครับ พูดจบ ชายหนุ่มก็เข้าประคองหญิงสาวทันที หญิงสาวพยายามขัดขืน แต่ก็สู้แรงของชายหนุ่มไม่ไหว ดังนั้นหญิงสาวก็เลยต้องเดินออกมาจากห้องปฐมพยาบาลของคลับ ภายใต้การประคองของชายหนุ่ม และเมื่อเดินออกมาด้านนอกของคลับแล้ว หญิงสาวก็ยิ่งออกแรงเพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการของเขา จนเกือบจะหลุดพ้นจากอ้อมแขนของเขาได้ เก่งนักหรือ งั้นอยากไปไหนก็ไป ชายหนุ่มพูดขึ้นพร้อมทั้งเหวี่ยงแขนออกเบาๆ และแล้วร่างบางก็เซถลา ดีว่าชายหนุ่มว่องไว รับร่างบางนั้นไว้ทัน แล้วอุ้มร่างอันบอบบางนั้นขึ้นรถของเขาไป ศิวาขับรถพาร่างบางมาที่คฤหาสน์ของเขา เมื่อมาถึงเขาค่อยๆอุ้มร่างของเน่งน้อยนั้นขึ้นไปบนห้องนอนเขา แล้ววางร่างบางอย่างบรรจงนุ่มนวลลงบนที่นอนหนานุ่มของเขา ชายหนุ่มนั่งจ้องมองพินิจใบหน้าสวยหวาน ที่เครื่องเคราหน้าของหล่อนช่างสวยหมดจด รับกับปากอันอวบอิ่ม พักใหญ่ๆ หญิงสาวก็เริ่มรู้สึกตัว เธอค่อยๆลืมตาขึ้น และมองไปรอบๆห้องนอน แน่นอนที่นี่ไม่ใช่ห้องนอนของเธอ ดูจากการตกแต่งห้องแล้ว น่าจะเป็นห้องนอนของผู้ชายแน่ๆ แต่จะเป็นห้องนอนของใครล่ะ หญิงสาวค่อยๆลุกลงจากเตียง แล้วเปิดประตูห้องเพื่อที่จะหาเจ้าของบ้าน แต่เมื่อเธอเปิดประตูห้องออกมาแล้ว หญิงสาวก็ต้องเบิกตากว้าง ตกใจกับความกว้างขวาง โอ่อ่า ระโหฐานของบ้านหลังนี้ แน่นอน เจ้าของบ้านต้องเป็นคนที่มีฐานะ และมีการศึกษาดี เพราะมีใบประกาศนียบัตรเกียรติคุณกรอบทองมากมาย เรียงรายอยู่ในตู้โชว์ แต่บ้านตั้งกว้างขวาง ทำไมไม่มีใครอยู่เลยสักคน หรือว่าที่นี่คือบ้านผีสิง จบตอนที่2รายงานตัวนะคะ ในนิยายเสียงเรื่องยอดรักดวงใจซาตานค่ะ อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ